อิชิอินำทัพช้างศึกประเดิมซ้อมเตรียมลุยศึกคิงคัพเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ที่สนามกีฬาอบต.เขาน้อย จังหวัดกาญจนบุรี ทีมชาติไทยลงฝึกซ้อมครั้งแรก เตรียมสู้ศึกฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด แข่งขันระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง เก้า กันยายนนี้ ที่สนามกีฬากลางจังหวัดกาญจนบุรี มาซาทาดะ อิชิอิ เฮดโค้ชนำลูกทีม ยี่สิบสอง คนซ้อม เน้นฟื้นฟูร่างกายและสร้างความสัมพันธ์ในทีม ใช้เวลาราว หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที โดยยังขาดเพียงปรเมศ อาจวิไลที่จะตามมาสมทบในวันที่ สอง กันยายน ก่อนซ้อมค่ะ อิชิอิเปิดเผยว่าบรรยากาศที่กาญจนบุรีต่างจากกรุงเทพ ทำให้นักเตะมีสมาธิในการซ้อม ทุกครั้งผมจะเลือกคนที่พร้อมมารับใช้ชาติ และมั่นใจว่าทีมชุดนี้จะทำผลงานได้ดี ทีมชาติฟิจิเล่นเกมรับค่อนข้างแน่น เราจะพยายามเน้นเรื่องการเพรสซิ่ง ซึ่งคิดว่าเราทำได้ดี ส่วนเสื้อทีมชาติไทย ผมคิดว่าเรียบง่ายและดูเท่ โดยเฉพาะลายธงชาติ ผมอยากให้ทุกคนใส่เหมือนผมณัฐพงษ์สายริยา กองหลังทีมชาติจากชลบุรี เอฟ ซี เปิดเผยว่านี่เป็นครั้งแรกที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ ผมดีใจและภูมิใจมาก อยากคว้าแชมป์คิงคัพให้ได้ เป้าหมายคือทำเต็มที่ ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์ด้วยครับ ด้านเจริญศักดิ์วงกร แนวรุก บี จี ปทุมยูไนเต็ดกล่าวว่า ดีใจที่ได้เล่นคิงคัพที่บ้านเกิดกาญจนบุรี แน่นอนเราเป็นแชมป์เก่า แต่ทุกเกมยากหมด จะทำเต็มที่เพื่อแฟนบอลและประเทศชาติ ร่างกายพร้อมเต็มร้อย ไม่มีอาการบาดเจ็บ ส่วนเกมกับฟิจิจะเล่นให้รัดกุมที่สุดเพื่อเข้าชิงชนะเลิศ ฝากแฟนบอลช่วยเชียร์พวกเราด้วยครับ สำหรับโปรแกรม คิงคัพ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด มีดังนี้ค่ะ รอบรองชนะเลิศ อิรักพบฮ่องกง วันที่ สี่ กันยายน เวลา สิบหก นาฬิกา รอบรองชนะเลิศ ไทยพบฟิจิ วันที่ สี่ กันยายน เวลา ยี่สิบ นาฬิกา นัดชิงที่ สาม และชิงชนะเลิศ วันที่ เจ็ด กันยายน เวลา สิบหก นาฬิกา และ ยี่สิบ นาฬิกา ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง บี จี Sport และ True Vision Now ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN